วิธีการติดตั้ง Quick Shifter สำหรับ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วี วี เอ นะครับ ไปดูกันเลยครับ
ตัวกล่องเราจะไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ในแฟริงตรงนี้ สายไฟ เซ็นเซอร์เราจะเดินมาทางฝั่งซ้ายตรงฝั่งเกียร์ นี่นะครับ มุดมุดข้างใน นี่ ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดเข้าแบตเตอรี่นะ เราจะไว้ข้างหลังนี้นะครับ สองเส้นอยู่ข้างหลังบวกลบ แล้วส่วนคอย เราจะเดินจากตรงนี้ตัวกล่อง มาข้างๆนี้นะครับ ตรงคอยอยู่ข้างๆนะครับ เราต้องถอดชิ้นนี้ออก ชิ้นด้านข้าง
ส่วนวิธีการต่อตรงคอยนะครับผม เราต้องถอดปลั๊กตัวล่าง แล้วก็นำสายไฟสองเส้นที่เราเตรียมไว้ที่เราเดินมาจากท้ายรถนะครับ มาต่อเข้าตรงข้างล่าง
ควิกชิพเตอร์ของเราจะมีแต่ up นะครับผม เอาละครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เกียร์ปึ๊บ นะครับ ล้อทำการหมุนนะครับ
ลองวิ่งนิดนึง
ครับ ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับผม นี่เดี๋ยวเราไม่ต้องกำคลัตช์แต่เวลาเราถอนเกียร์ เราต้องกำไว้นะครับ ครับหน้าปัด เราจะเริ่มเล่นตั้งแต่เกียร์สาม นี่ครับ อ่า ประมาณนี้คร่าวๆ นะครับผม ผมครับ